AiSarn ลงคลิปทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์ เวลา สี่โมงเย็น ฝากกดถูกใจกดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ
อรุณสวัสดิ์ครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ AiSarn ออร์แกนิคฟาร์มนะครับผม แต่ด้านวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมา มาดูการขยายฟาร์มนะครับ อย่างที่บอกครับเพื่อนๆผมจะใช้ท่อ พี อี ไม่ใช่ท่อ พี อี ท่อ พี วี ซี ขนาดหนึ่งนิ้ว นี่ครับผมก็จะเพิ่มมาละอีกหนึ่งแปลง ตรงนี้ผมจะใช้ข้อต่อที่ที่จะไม่ใช้ข้อต่อแบบว่า ต่อเพื่อทำหลังคาเพิ่มนะครับผมจะใช้ข้อต่อแบบนี้แทนละ เพราะผมรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วเราจะไม่ทำหลังคาครับ ในในในรูปแบบของแปลงแบบนี้ เพราะว่ามันไม่ค่อยตอบโจทย์ เราอาศัย รดน้ำแทนสมมติว่าแดดมันแรงมากๆเงี้ยเราก็จะรดน้ำเช้าสายบ่ายเย็นแทน เพื่อมันชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลาใบจะไม่จะได้ไม่เหี่ยว ผมก็เลยมาเริ่มขยายแปลงแล้วครับ ตั้งใจว่าจะทำเพิ่มเป็นสองแปลงนะครับ เพราะว่าเราก็ค่อยเอากำไรมา มามาต่อยอดขยายแปลงเอาครับเพื่อนๆแล้ววันนี้ผมจะไปตัดไม้ไผ่ด้วยไม้ไผ่ที่สวน โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนต่างช่องให้สายด้วยนะครับการกดถูกใจของเพื่อนจะทำให้คนอื่นเห็นคลิปผมได้มากขึ้นด้วยครับวันนี้ก็ประมาณนี้เลยครับสวัสดีครับ